พัน ผมพอเลยแล้วกันนะครับ ถือว่าเก็บเล็กเก็บน้อยนะฮะอ่ารอบแรกสามร้อยยี่สิบบาทสวยงาม โอ้โห ตัวนี้นะฮะแปะนอนมาเลยนะฮะตัวนี้ว
โชตอคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพื่อน
ก็สวัสดีนะฮะเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับก็กลับมาพบกันอีกรอบหนึ่งนะฮะในคลิปนี้ผมจะลองจัดซื้อตัวฟีเจอร์ไปสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับจัดไปที่ประมาณ สองพัน นะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าในรอบนี้มันจะบวกหรือเปล่านะฮะถ้ามันบวกตั้งแต่รอบแรกเลยก็ถือว่าน่าจะใช้ได้นะครับผมก็น่าจะพอนะครับอ่ะโอเคนะฮะสี่ตัว scatter อ่ะเดี๋ยวผมจะลองไปลุ้นตัวเขาเรียกอะไรนะฮะตัว free spin เพิ่มสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะ อืมลองดูดีกว่านะฮะสักรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะจากแปดตัวนะ อ่ะโอเคนะครับรอบนี้สิบตัวพอนะฮะไม่ลุ้นตัวเขาเรียกอะไรตัวคูณก็แล้วกันเนาะไปลุยกันเลยดีกว่านะครับรอบนี้ถ้ามันบวกไวนะเกิน สองพัน ผมพอเลยแล้วกันนะครับ ถือว่าเก็บเล็กเก็บน้อยนะฮะอ่ะรอบแรกสามร้อยยี่สิบบาทสวยงาม โอ้โหตัวนี้นะฮะแปะนอนมาเลยนะฮะตัวนี้วายเต็มแผงนั่นแหละสวย สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทอ่ะโอเคแนวโน้มแบบนี้น่าจะพอได้แล้วนะครับผมว่านะฮะเพราะว่าทุนเราเพียงแค่ สองพัน นะฮะตอนนี้ก็บวกมาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ ถือว่าโอเคนะฮะถือว่ารอบนี้น่าจะจัดจ้านอยู่นะฮะเก็บเล็กเก็บน้อยพอนะฮะถือว่าเราบวกแล้วก็ได้กำไรแล้วก็ถือว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับอ่าไป super mega win นะฮะ สองพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะครับอ่าไปดูกันต่อเลยดีกว่านะฮะอีกประมาณสักแปดตัวหมุนเนาะ อ่ารอบนี้ไม่ได้นะครับอีกหกหมุนนะฮะโอ้โหตัว K ตัวนี้เสียดายจริงๆแต่แต่ได้ตัว J แทน ไม่มานะฮะตัว K อ่ายังไม่ได้อีกนะเลยสี่หมุนนะครับ อ่าโอเครอบนี้นะฮะแปะนอนมาอีกแล้ว โอ้โหอะไรกันเนี่ยนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทอ่ะตอนนี้ยอดรวมผมอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย อ่าสองร้อยสิบหก บาทนะครับก็กำไรประมาณ สามพัน กว่าแล้วถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ ไม่เล่นต่อนะครับเดี๋ยวหมดรอบนี้ผมน่าจะพอเลยแล้วกันนะฮะ มาแบบด่วนๆไปแบบด่วนๆแล้วกันนะครับสำหรับการเล่นในรอบนี้นะ อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับเราเหลือตัวหมุนอีกประมาณสี่ตัวหมุนนะเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับรอบนี้จะเป็นยังไง โอ้โหยังได้อยู่อีกสองร้อยห้าสิบหกบาทโอ้โหรอบนี้เสียดายนะครับไม่ได้นะฮะ อืมอีกตัวสุดท้าย โอ้โหไม่ได้ละอ่าสุดท้ายจริงๆ อ่ายังได้ตัว J อยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทนะครับ อ่ายังได้อีกรอบหนึ่งหกสิบสี่ อ่าโอเคนะครับหมดแล้วตอนนี้ก็ยอดรวมอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับถือว่าน่าจะโอเคอยู่นะฮะบวกมา สามพัน กว่าเนาะก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปแล้วกันนะฮะคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ